สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน ก็มาพบปะจะเจอกับสาวดำนะคะ ไม่ค่อยได้ลงคลิปค่ะ เพราะว่าไม่มีเลขใหม่เข้ามาสาวดำก็ไม่ลงนะคะ เพราะว่าลงให้ทุกวันนะว่า เพราะว่าเลขมันก็ไม่ได้มี อะไรมากนะคะ มันมีแต่เป็นเลขที่ หลายๆท่าน ก็ทราบดีนะคะว่าเลขสาวดำงวดนี้จะมีแต่เป็นเลขสามตัวนะคะ อันนี้จากแม่ แม่ อาจารย์แม่อุบลนะคะ ท่านให้เป็นงวดแรกนะคะ อาจารย์แม่อุบลค่ะ ให้เป็นงวดแรกนะคะ อาจารย์แม่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ นะคะ สำหรับ FC ที่บอกว่าให้สาวดำเอาหวยซองลงนั้นลงไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นสัญญาในกลุ่ม ที่เขาเสียเงินเข้ามาเอาในกลุ่มนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านเข้าใจแม่สาวดำด้วยนะคะ อ่า แล้วต่อไปนะคะก็เป็นเลข เป็นเลข อาจารย์เลขลับนะคะ อ่าวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าแล้วนะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะคะ ที่ยี่สิบเก้า อ่าอีก สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่งก็ออกแล้วนะคะเพราะฉะนั้น ก็ คัดดีๆนะคะชอบใบไหนซื้อใบนั้นนะคะ อันนี้เลขพ่อปู่เท่า ภูสิงห์ค่ะ อันนี้อาจารย์สูตรเด็ดนะคะ อาจารย์สูตรเด็ดนี่ก็เป็นอาจารย์ใหม่ นะคะอาจารย์ให้งวดแรก แหกหมานเด้อพี่น้องมีสองตัวด้วยอ่ะชอบใบไหนซื้อใบนั้นเลยค่ะ นะคะเหมือนที่สาวดำบอกค่ะถ้าบุญภาวาสนาเรามีเราจะต้องถูกนะคะ ผู้ใหญ่ใจเย็นนะคะ ชอบใบไหนเอาใบนั้นนะคะชอบใบไหนซื้อใบนั้นค่ะเลือกเอาใบเดียวพอนะคะ อันนี้เลขพ่อปู่โคราชสองนะคะ นะคะสาวดำก็ ลงให้ท่านแทบทุกวันเลยนะคะมันก็มีแต่เลขเดิมๆนะคะ มีแต่เลขเดิมๆนะคะ นี่ก็เลขปู่โคราชหนึ่งนะคะ อ่าลง ให้ ตั้งแต่ วันหวยออกใหม่ๆจนมาถึงวันนี้สาวดำก็ลงให้บ่อยแล้วนะคะ ถ้าเข้าสองตัวสามตัวอย่าบอกนะคะว่าไม่ได้ดู <laughs> นะคะ อ่า ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ค่ะ อย่าบอกพอหวยออกแล้วโอ้ยไม่ได้ดูเลยสาวดำ หรือว่าดูแล้วลืมนะเพราะน่ะสาวดำพยายามเอาลงให้ท่านบ่อยมากค่ะ แทบจะทุกวันเลยนะคะ อ่าอันนี้เลขของแม่สมุทรปราการค่ะ นะคะนี่แม่สมุทรปราการท่านทำส่งมาให้ ก็ท่านก็เบื่อหวยที่มัน หวยที่มันอั้นนะคะ เบื่อหวยอั้นเหมือนกันกับสาวดำเลยคือมันอั้นสองตัวนะคะ อ่าเบื่อหวยอั้นอ่ะเบื่อหวยอั้นก็หันมาซื้อสามตัวค่ะ เบื่อหวยอั้นก็หันมาซื้อสามตัวนะคะอ่ะเลขแม่ย่าไพลีค่ะ เลขแม่ย่าไพลีนะคะ เลขก็มีอยู่เท่านี้แหละค่ะมีอาจารย์ใหม่ๆที่ท่านให้มาก็ สาวดำก็บอก ไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นเลขสูตรของสาวดำนะคะ นี่สูตรที่สามค่ะ ถ้าเลขออก เลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่งออก อะไรดูนี่เลยนะคะนี่ ดูนี่เลยค่ะดูเลขหกตัวนี่นะคะถ้ามีในหกตัวนี้ถ้ามีเลขสามตัวแล้วท้ายรางวัลที่หนึ่งก็ถูกแน่นอนนะคะ อ่า โอเคค่ะ เลขน้องเพ้นค่ะ นะคะจำกันได้หมดแล้วเนาะ ค่ะเลข เลขอาจารย์ใจส่งมานะคะอ่าดูเลยค่ะ ดูเลยค่ะชอบใบไหนซื้อใบนั้นเลยค่ะ อืม ชอบใบไหนซื้อใบนั้นนะคะ อ่าอันนี้ของตาเกี้ยงนะคะ นะคะมีหลายใบ หลายใบซื้อใบไหนซื้อใบนั้นค่ะ ชอบใบไหนซื้อใบนั้นเลยไม่ต้อง นั่นเลยนะคะ ไม่ต้องโอเอลังเลใจเลยชอบใบไหนซื้อใบนั้นค่ะ เลือกใบเดียวพอนะคะ อาจารย์แมวน้ำนะคะ ชอบใบไหนซื้อใบนั้นค่ะนะคะ เราดูดูหมดทุกทุกใบค่ะ ดูทุกคลิปทุกใบ เราจะได้รู้ อันนี้สูตรที่สองของสาวดำนะคะ อย่าลืมค่ะว่าเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวมีเลขอะไรบ้างดูตรงนี้นะคะนี่ อันนี้มีเลขเจ็ดตัวนะคะ มีสามสิบห้าตัวทั้งหมดนั่นแล้วเราชอบใบนี้เราก็ซื้อเดี๋ยวสาเหตุที่สาวดำทำเป็นชุดใหญ่แบบนี้ ก็หมายความว่า ดูว่าจะเข้าไหมสามตัวทุกวันนี้ก็ซื้อห้าบาท คูณหกอะไรน่ะก็สามตัวละเท่ากับตัวละสามสิบบาทนะคะ อืมก็ลองดูค่ะ งวดนี้ยังไม่ต้องซื้อท่านลองดูก่อนก็ได้นะคะ เออลองดูซะก่อนนะคะยังไม่ต้องซื้อ ดูว่าสูตรสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามนี่ มันจะเข้าไหมนะอืม อ่าถ้าเกิดเข้าสามตัวงวดนี้งวดหน้าก็เข้างวดต่อไปก็เข้าอีกก็คงจะ ก็คงจะมีคนถูกใจอยู่นะคะ <laughs> เนาะ อาม่านะคะอาม่าไม่ได้ให้สนานเลยท่านผู้ชมอาม่า นะคะนานมาก สาวดำเกือบลืมอาม่าไปเลยนะคะเนี่ยอาม่าให้นะคะ อาม่าให้แล้วค่ะ อาจารย์พลค่ะ นะคะ ก็พิจารณาดูนะคะ อาจารย์พลมาแล้วนะพิจารณาดูนะคะ สาวว่าดำสาว <laughs> สาวดำสาวดำว่าอย่างนี้แหละดีนะคะอันกันนัก อ่าอันเหลือเกิน สูตรนี้ ที่ท่านจะไม่ผิดหวัง ก็คือสูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่งค่ะ ของสาวดำนะคะ อ่า อย่าเพิ่งลายตาค่ะแคปไว้ก่อนนะคะ แคปไว้ค่ะรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวออกอะไรให้ดูนี่เลยนะคะมีเลขแปดตัวค่ะ นี่ค่ะสาวดำเอามาจับเป็นเลขสามตัวได้ทั้งหมดห้าสิบหกตัว นี่นะคะนี่ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่นะคะอันนี้แถวละสิบ ค่ะห้าสิบ ห้าสิบหกตัวค่ะท่านผู้ชม นะคะ ดูดูนะคะอาจจะ อาจจะออกแถวหกตัวนี้ก็ได้เนาะอืม นะคะ ก็พิจารณาเอาค่ะอย่างที่สาวดำว่าล่ะชอบใบไหนเอาใบนั้นอันนี้สำหรับซื้อ เขาซื้ออะไรหกกับกับหกหกกับประตูนะคะ ตัวละสิบบาทซื้อตัวละสิบบาทหกประตู หรือตัวละห้าบาทก็ยังมีกำไรค่ะ นะคะ นั่นแหละค่ะสาวดำก็สรรหานะคะ สรรหา นี่ก็เป็นเลขพ่อปู่ศรีสุโธค่ะ ชื่นชอบก็ จัดเลยนะคะ นับก่อนว่ามีกี่ใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองใบโอ้วันนี้มีหลายใบ สิบสาม สิบสี่ สิบห้าใบนะคะ นี่สิบหกใบ นี่ค่ะเลขแม่สมุทรปราการสิบเจ็ดใบนะคะ มีทั้งหมดสิบเจ็ดใบไม่เกี่ยวกับของสาวดำที่สาวดำทำเป็นสูตรสามตัวเนี่ยนะ อ่า เอาแคปเลยค่ะ แคปเลยสูตรของสาวดำแคปไว้เนี่ยค่ะ สูตรที่สาม สูตรที่สอง สูตรที่หนึ่งนะคะเวลาท่านซื้อ ตัวอื่นตัวละเยอะๆถูกค่ะถ้าไม่ถูกมันก็นะคะเรานี่หลายตัวแต่เราซื้อตัวน้อยๆตัวละสิบบาท นะคะ หมดแล้ว หมดแล้วก็ท่านผู้ชมแคปหมดแล้วเนาะขอให้ท่านโชคดีจ้า